Wanna have fun, just ring that bell วันนี้เนี่ยไหมคะมานี้ก่อนมานี้เร็วเติมหมูจูนะผักแล้วก็เมื่อไปที่เอลแล้ว darling รู้ไหมคะ you just ring the bell.
ทำวิดีโอ
You love the shop, oh I can see คิคุอันเนแบบ Japanese คิดถึงเธอทุกวันนะคะคนดีเดี๋ยวคืนนี้พาไทยทำภาพยนตร์ EP เฮ้ยหยอกหยอกหยอกเฮ้ย เฮ้ยหยอกหยอกหยอกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหยอกหยอกหยอกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหยอกหยอกหยอกครับครับแค่หยอกหยอกหยอกครับ
ให้เธออย่าเพิ่งคิดเล็กคิดน้อยแค่หยอกเล่นกวนตีนนิดหน่อย
ครับ หาอะไรกินเปล่า
พูดเล่นเล่นไม่ต้องคิดบ่อย
หาของกิน
ผมแค่แกล้งกวนตีนนิดหน่อย
อยากชวนไปนั่งเล่นบนที่ดอย
เออลองมานี่ก่อน
I'm riding with my boy. I like the way you give me love, give me.
เออ